สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผม ตามต่อแนวทาง พ่อดาบเซียนระยอง กำลังดังครับ FC ครับผม บนกำลังดังดังมาแล้วครับ FC ครับนะครับเนาะ ก่อนที่เขาไปชมคลิปของ พ่อดาบเซียนระยอง FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลางครับ เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะ คันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานนะครับ FC ครับผม พ่อดาบเซียนระยองโทรด่วน ครับ FC ครับผมตั้งกล้องแทบบ่ทัน ขอเวลาจัก10 นาทีก่อนตั้งกล้องว่าทันแล่นหาหมองจอดรถครับ FC ครับผม <laughs> ก็สิเดตั้งกล้องบ่ทันนี่แล่นหาหมองจอดรถนะครับเนาะจากคุณพ่อดาบเซียนระยองครับ FC ครับผม แนวทาง ที่เป็นเลขฝันบอกคือเลขตัวไหนเพิ่นค่อยโทรด่วนเนาะครับ FC ครับผมก็ยังบ่ฮู้กันครับ เพราะว่าต่อรอฟังเพิ่นที่เว้าสู่ฟังครับ ของแท้ต้อง เสียงของคุณพ่อดาบอย่างเดียวครับ FC ครับผม ที่มีเพิ่นผู้เดียวนะครับฟังจากปากเพิ่นนะครับ FC ก็ ให้วิเคราะห์ดีๆนะครับด้วย FC ครับผมตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสเข้าได้ทุกตัว ตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสหลุดได้เช่นกันครับ FC ครับผมมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดานะครับเนาะเอากะให้วิเคราะห์ดีๆก่อนที่เข้าไปฟังก่อนที่เข้าไปชมนะครับเนาะ FC กะ พิจารณาเอานะครับ FC กับผมพอการตัดสินใจอยู่กับ FC ทุกท่านทุกคนครับ พอทางทีมงานนี่ก็คือเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม มักกระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับด้วย FC ครับผมเอาไปฟังคุณพ่อเพิ่นที่เว้าสู่ฟังว่าเพิ่นมีอีหยังมาฝากมาตอน กับ FC ครับให้ FC นะครับเนาะ ครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับผม
ครับ
เป็นไงเนาะพ่อ
วันนี้ได้เลิก ย่ำดีสนอฟ้าใสสว่างดีแท้สนอ
โอ้
<laughs> โอ้อากาศดี
อากาศดีอากาศดี
อืม
เป็นยังไงพ่ออยู่ทั้งผุนฮ้อนหรือเย็น
โอ้ยมันบ่เย็นมันบ่ร้อนล่ะ
อยู่ทั้งผุนนี่มีแต่ฮ้อนส่วนหลายเนาะ
มันใกล้ทะเลธรรมดาล่ะ
โอ้
อยู่ใกล้ทะเลนี่อากาศนี่ที่อยากฮ้อนนั่นแหล้ว
มันจะ
อืม
บ้านเฮาได้ใส่เสื้อกันหนาวได้พอ
อืม
สร้างเขตระยองมันบ่หนาวจักเที่ยเด้
ใส่เสื้อกันหนาวบ่ยังได้แดดมันแห้งมันสิผิวใหม่
อืม อืม
แดดคักแดดแห้งเด้
นั่ง รับเงินจ้าๆสนอ
โอ้ กำลังนับเงินเป๊ะๆอยู่บ่พ่อ
แม่น
สิไปโยนใส่คักเตี่ย
แม่นตัว
ครับผมเนาะมาตามพ่อดาบเสียระยองครับ
หัวจะไปเอาอันหัวจะไปขึ้นนั่น ลอตเตอรี่สมัยนั้นนะสมัยมันถือกันตะกี้ตอน12
โอ้โอ้เอาไว้เพิ่งไปขึ้นดีพ่อ
เออ
ปาดตัว อย่างว่าใส่บวัดไรจนลืมไปขึ้นลอตเตอรี่ผมตัวนี้
ลอตเตอรี่ มันกา เขาให้ หลายปีอยู่ได้ว่า
ก็หลายปีอยู่แล้วครับ เฮากับข้างไว้ก็ได้เฮาเงินเบิดใส่เนาะ
<laughs> อ่า
เขาในตู้เซฟไปเขาป้าไปขึ้นไปกันหน้าปะ
โอ
เออ้ เอาเวลาว่างๆไปขึ้นลอตเตอรี่ติ
ครับผม
อืม
ฝันบ่พ่อบัดนี้
บ่ฝันบ่ยังเรียก สั่งล็อกอย่างเดียวเลย
โอ้เป็นเลขสั่งล็อืก
อ ม
เลข
อ่าน
ชุดนี้เลขสั่งล็อกเด้อครับ FC ครับผม
อืม
สั่งล็อกพี่น้อง แล้วก็ มันสิเป็นแนวทางเลขล่างเด้อพี่น้อง
โอ้ จะมาล่าง เยอะ
ส่วนมาก
อืม
มันเป็นเลข สั่งล็อก
ครับผม
มันเกิด เบ้าแล้วก็ มันคือล็อกได้ล็อกดีแต่ดอก
อืม
เอามันมาเบิ่งดูซั่นเนาะ
อ่า
มันก็บ่หลายหางพี่น้องบ่หลายหางหรอกเลยคุณพ่อ
ครับผม
มันก็ แต่แน่นแก่นๆก็สุดนี่คือ มันมีอยู่ ตัว เด็ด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 เข่งๆมันมีอยู่ สองหางแล้วก็ กันหางหนึ่งพี่น้อง
โอ
อื้
ครับผม
ม
ชุดสั่งล็อกโดยเฉพาะ
ได้
แหม เลข มันออกก็ออกพี่น้อง
อืม
บอกง่ายๆเลขรถไฟครอบแล้วพี่น้อง
อ่ะ
บอกตรงๆว่า
โอ้มันไปเขาก็พันพอดีดีพ่อ
อืม บังเอิญ
มันไปเข้ากับหันพอดี
โอ้
อืม
กันเบิดทั้งบนทั้งล่างอยู่นำกันเบิดกองกันอุตูนพูนอยู่มันออกเอาออกเอา
โอ้ <laughs>
อืม
อืม
สูงกับมองตะมองแต่ เรียกอาจารย์นั่นอาจารย์นี่เอาไปมากกัน
อ่า อ่า
ลืมข้าวตัว
เออ
เออ
มันออกแล้วจังว่าคือพ่อน้ำคนแม่พี่น้องไงบัด
เออ
อืม
อ๋อ
ครับ
ไอ้เรื่องมายามดีมันก็สิมีคือเก่านะพี่น้อง
แม่นครับอืม
ครับผม
ที่ไปทางไหนอ่ะเนี่ย ตั้งไว้พี่น้องตั้งเลข3ไว้รถ
โอ้ขันแรกตั้งสามไว้ก่อนบ่พ่อ
แม่น
อืม
อืม
FC ตั้งไว้นะครับเด้อเตรียมสมุดปากกาดินสอตั้งเลข3ไว้เดี๋ยวคุณพ่อสิบอกวิธีครับ
นะ
บ่แพง ปล่อยให้รวดครับ
ก็ไงยังให้บ่แหละ
อืม
แบ่งปันแบ่งปันเนาะ
แบ่งปันไปโลดพี่น้องเอ้ย
ครับ อืม
อืม
กันถือก็ดีใจน้ำ
ครับผม
อืม
คนคุณพ่อนี่ รวยย้อนซื้อเลยเหรอพี่น้อง
โอ
โอ้้
อืม
โอ้เตะ
บ่เห็นจนได้ล่ะ
อ่า
อืม คือว่าเต็มปากเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มีเงินย้อนน่ะเสียงโศกเสียงหมานนี่ละ
เอาว่าอีหลีแหละ
อืม
เฮ็ดหยังเฮ็ดมันเฮ็ดมันถึงโลดพี่น้อง
ครับผม
จะเฮ็ดเล่นๆ
อืม
เฮ็ดมันถึงปุ๊บเนี่ยสามารถ มื่นหูมื่นตาเมา
ว่า
อืม
เพียเดียวเท่านั้นเนี่ย
อ่า
อืม
หลังจากนั้นมันสิ
โอ้
หนทางรวยมันสิ ไปมานำคนล่ะพี่น้อง
เออ เมื่อตาขึ้นเลยเห็นงอนเห็นเงินกองจงกุนจุนเก่งเพ่งเนี่ยบอกว่า
แม่น
อืม
ผมว่างานก็ ว่าสิลงหกบนเหมือนจังไดก็ล็อกคักๆหกหมู่หัวก็โทรจ้ำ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 มา
อืม
หยุดจังหวัดในเวียงแล้วคุณพ่อว่า
อ่า
เออ
ก็เลยหยุดเพิ่นจะดอกก็8 ล้านไปกองไปน้ำร่วมบนไปเลยล่ะ
อืม ครับอืม
อ่า
นั่นล่ะก็คนมันสิมีคนมันสิบ่จนพี่น้อง
อืม
ยังกลับมาได้อยู่
อืม
6 ล้านเด้บาทพี่น้องเอ้ย
โอ้
6 ล้านตัวก็วิ่ง ศูนย์บน ไป2 ล้านเนาะ
โอ
อ่า
้
โอ้ อ่า
นั่นล่ะความมันสิมีมันก็มีคือเก่าล่ะพี่น้องมันบ่ได้มีเด้
อืม
โอ้ อืม อันหกล้าน
สิลง ศูนย์ล่าง5 ล้านเอาไปมาก็เลยขยับ บน2 ล้านขยับล่าง3 ล้านนั่นล่ะพี่น้อง
โอ
อ่า
้
มันเลยเกิดได้เงินพี่น้อง
อ่า
อืมคนที่ได้เนี่ยบ่ยากนะพ่อเนาะ
โอ้ยเพื่อบ่ยากแล้วสั่นสิเฝ้า
อืม
กับหมาเองมานั่งอยู่เงาทุเรียนนับตั้งเงินชั่ว
อืม โอ้
<laughs>
ก็อีดีแหละเนาะ
นั่งอยู่เหงาเสียเตี้ย
แม่น
นับเงินอยู่พอปานนั้นเตี้ย
เอาเงินเยอะแล้ว
โอ้
เป็นยาเกิดบ่ได้บ่แล้วมันยากหลาย
โอ
เออ้
นั่งนับเงินหยุด ต้นมักทุเรียนครับอยู่ที่ครับผม
เออ เงินทับหญ้าตายหมด
พี่น้องงวดนี้ละพี่น้องสิรวย
เออ เออ
อ่า
ไปถืออาจารย์ใดไปส้นอาจารย์ใดดังๆเมียนมาลดพี่น้อง
อืม อืม
อืมครับผม
โอ้ครับ คือนวดพี่น้องละก่อนสิมานั่งเบากับซ่อง
อืม
เอาไว้ซ่องหมาเองซ่องเทียบหนึ่งโอกาพี่น้อง
อืม
ครับผม
เอ้ย
ครับผม
อยากให้มีโชคมีใช่มีเงินมีทองสู้ผู้สู้คนล่ะพี่น้องเขามาหน่อยก็ถึงหน่อย
อ
เออ
เขามาหลายถึงหลายพี่น้อง
ืม อืม
เพิ่งไปเป็นแนวทางพี่น้องเอ้ย
อืม
อันนี้คือแนวทางนี่คือเป็นแนวทางเลขสั่งล็อกราคา
อืม
คือว่าง่ายๆให้จับตาเลข3พี่น้อง
เออ
อืม
ว่าขันว่าเลขวิ่งกับแม่น ให้เรียกเอารถพี่น้องให้เรียกเอาเลย
ครับ
ให้ได้เลย สุดนี่ ผมว่าพระควรนะเนาะ
ครับผม
ครับผม
ไอ้43เด้อพี่น้อง
อืม
อ๋อ 43
4303พี่น้อง
03
กันหางหนึ่งพี่น้อง
กัน
กัน42เลยพี่น้อง
อืม
42
นี่คือเฉพาะเลขล่างเลยพี่น้อง
อืม
โอ้
ไม่เกี่ยวกับบน
ครับ
อืม
ชุดนี้ล่างเนาะพ่อเนาะ
นั่น พอเป็นเลข กะ รัฐบาลเพิ่นบ่มีเงินพี่น้องเพิ่นไปให้ พี่น้อง สังเกตเอาดีๆพี่น้อง32คนเด็กนักเรียน
อ
ก็ออืกให้พี่น้อง
ม อืม
ทะเบียนรถ มันก็3มัน03 03 034 32พี่น้อง
อ๋อ
เป็นรถบัสคันนั้น
อืม
คุณพ่อดาบเสี้ยนย่องเลยบอก มันต้องมาไม่บนก็ล่าง
อ่า
เด็กสุดนี่
ครับ
งวดนี่ 42ไปอยู่บนมันก็ต้องไปชนครับเลขสูตรหลักร้อยของ
สี่สาม
อืม
คุณพ่อ
03
แน่นอนเลยพี่น้อง
42กัน
ส่วนกัน42นั่น กันเพิ่นไม่ซื้อดอกพี่น้องเพราะว่ามันออก32เดียวงั้นน่ะ
เออ
เอาเลข4ไปใส่เลข2กันไม่ซื้อเลยพี่น้องแต่ว่า
โอ้เห็นว่าตัวเน้นๆนี่43กับ03เนี่ยบ่พ่อ
แมน
อืม
อืม
มันมีแค่สองหางแค่นี้เหรอติ
เลข มีแค่สองหางล่ะเพราะว่า มันอยู่หัวคอมันหัวคอรถคันนั้นน่ะ
ครับ
อืม
อืม
บ่ทันออกเด้อพี่น้อง03เนี่ย
ครับ
อืม
มัน ขันคา3อยู่พี่น้องเอ้ย3อยู่มันก็สิเรียนได้ 4330นี่แหละ
อืม
ชิปก้อนน่ะ
ครับ
อ่าเอาอันนี้ชุดนี้เฉพาะล่างเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เน้นล่าง
เน้นล่าง
ครับ
นะพี่น้องเนาะ ของพ่อดาบเซียนระยอง
สองหางล่ะสองหางแน่นๆล่ะพี่น้อง
ครับผมอืม
โอมเฮงๆปัง
แน่นๆแก่นๆรถ
เนียนๆแก้นๆพี่น้อง
4303พี่น้อง
อืม
เฮงๆเด้อ FC ครับผม